หญิงสาวอายุ 22 ปี ถูกชายหนุ่มอ้างตัวเป็นโมเดลลิ่งหลอกว่าจะหางานด้านการแสดงและพริตตี้ให้ แต่ว่าสุดท้ายถูกพาไปข่มขืนครับ หญิงสาวอายุ 22 ปีพร้อมกับเพื่อนเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสน.วังทองหลาง ให้ดำเนินคดีกับชายหนุ่ม ซึ่งใช้ชื่อว่าอาร์ตปัทวีโชติขันธ์อายุ 34 ปี หลังจากถูกหลอกว่าจะหางานด้านการแสดงให้ทำแต่สุดท้ายถูกหลอกให้พาไปข่มขืน ที่ห้องพักย่านรามคำแหง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา หญิงสาวเล่าว่ารู้จักกับชายคนนี้ผ่านทาง Facebook นะครับ โดยอ้างตัวเองว่าเป็นนักร้องและเป็นโมเดลลิ่งด้วย สามารถหางานด้านการแสดงและพริตตี้ได้ ตนก็เลยสนใจเพราะว่ากำลังหางานทำอยู่ จากนั้นก็ติดต่อพูดคุยกันเรื่อยมา จนกระทั่งวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมานายอาร์ตได้นัดให้ออกไปทานข้าวด้วยกัน ก่อนจะพาไปที่ห้องพักย่านรามคำแหง เมื่อเข้าไปถึงปรากฏว่าชายหนุ่มคนนี้เปิดเพลงเสียงดัง ล็อกประตูห้องก่อนจะบังคับข่มขืน ส่วนสาเหตุที่ตนเพิ่งมาแจ้งความเนื่องจากอับอาย แต่ว่าพอไปปรึกษากับเพื่อนหลายคนก็ตัดสินใจมาแจ้งความ เนื่องจากไม่ต้องการให้ชายคนนี้ไปหลอกคนอื่นอีกครับ
คนนี้เนี่ยมีพื้นที่